เป็นกำลังใจให้กับ น้องอ้อมวันนี้เป็นวันเกิดด้วยนะครับขอเชิญศิลปินด้านหลังนะ ออกหน้ามาเลยครับ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you สิ่งประเสริฐแต่ความตั้งใจ ให้สุขสมดังฝันใฝ่ สิ่งแจ่มใส ทุกใจทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีล้านเดือน ทำสิ่งใดจงรุ่งราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อ่าอวยพรก่อนใช่ไหมอย่าเงียบ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อย่าเงียบ
เดี๋ยวนะ ให้
อ่ะคุณแม่แล้วพี่พรไปไหนเนี่ย
ไม่แล้วพี่พร แล้วพี่พรพี่เกเลิกแล้ว
โอ้ ย คุณพ่อก็ไม่มา
นะ อาคุณปู่ขวัญใจนะฮะปู่ขวัญใจเป็นตัวแทน
อ่ะเดี๋ยวเราให้
พ่ออย่าร้องไห้นะ
วันนี้เป็นวันดีนะครับก็ ขอบพระคุณ แม่แม่ย่าย่าทุกคนที่มา ให้กำลังใจ ศิลปินที่มาในคืนวันนี้ก็มากมายนะครับทุกคนมาด้วยใจมามาช่วยน้องอ้อมนะครับเพราะว่าปีนี้ก็ ครบรอบวันเกิด ต่อจากนี้ไปก็ขอให้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิต มานะอดทนตั้งใจ ไปให้ถึง ปู่ก็จะเป็นกำลังใจ จะอยู่ไปอีกนานเท่าไหร่ จะอยู่ไปจนกว่าสมาร์ทจะดังนั่นแหละ <laughs> ถึงจะไป วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ลูกตั้งใจดูแลพ่อแม่ กตัญญูรู้คุณ ลูกจะมีความสำเร็จเจริญเจริญ
ขอบคุณครับอ่ะขอบคุณครับผมแล้วต่อไปครับเป็น
อีกอีกหนึ่งท่านนะครับอีกหนึ่งท่านนะ
เป็นพี่ พี่ชายที่รักในวงการท่านหนึ่ง
ใช่ ใช่เป็นผู้ใหญ่ในวงการ
พี่เทพบัญชาครับพี่ใหญ่ของเรา
ค่ะ
อวยพรให้กับหลานหน่อย
ก็ น้องอ้อมนะครับก็
ลมแรง
เป็นเด็กที่ฝึกลิเกมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ ฝึกด้วยความขยันหมั่นเพียร จนเก่งกล้าถึงตอนนี้ก็ก็เก่งแล้วเริ่มโตขึ้นโตขึ้นแต่ก็ยังเด็กอยู่ นับแต่วันนี้ไปก็ขอให้ ยิ่งโตยิ่งดังยิ่งดียิ่งรวยตลอดไปนะครับ
ขอบคุณพี่เทพบัญชานะครับ
เรียนเชิญคุณพ่อปัญญาคุณแม่ดวงใจนะครับ
ครับเชิญครับ
เรียนเชิญนะครับ เทียนไม่ต้องห่วงนะฮะ ละลายก็เดี๋ยวค่อยจุดใหม่
ไม่เป็นไรเทียนของเรายาวครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรียนเชิญครับคุณพ่อปัญญาคุณแม่ดวงใจ
อยู่เนี่ย
ด้านหน้าเวทีนะครับ
ไปไหน
ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่มาร่วม Happy Birthday อวยพรน้องอ้อมนางเอกตาโตแก้มป่องนะครับ ในวันนี้นะครับ มากันทั่วสารทิศเลย น่าชื่นใจ
อันนี้อีกหนึ่งท่านนะครับนี่พี่ชายพี่เอ๋นะครับเดี๋ยวพี่เอ๋อวยพรมา
อ่ะพี่เอพี่เอเอนะ
พี่เอ๋
ครับ
เชิญครับมาอวยพรหน่อยวันนี้ก็มาร่วมด้วยช่วยกัน
พี่เอนะ
กับหลานใช่ไหมต้องเรียกเป็นหลานสิ
ครับครับ
มาให้อวยพรหน่อย
ครับ ขอบคุณมากครับคุณที่ให้เกียรติและก็ให้โอกาสนะครับก็ขอบารมีคุณพระโตวัฒนเชิญพระมงคลบพิตรหลวงพ่อพระใหญ่ชัยมงคลพระพุทธนิมิตพิชิตมารโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถพระธรรมธาตุหลวงพ่อขาวหลวงพ่อยิ้มพระพุทธโสธรหลวงพ่อทองสุขสำริดนะครับพร้อมทั้งบารมีบุรพมหากษัตริย์ทุกราชวงศ์ทุกพระองค์จงปกปักรักษาคุ้มครองให้หลานสาวนะครับมีแต่ความสุขความเจริญไม่เพียงแต่คนเดียวยังหมายถึงอ้ำสมาร์ทนะครับแล้วก็คุณรพีพรแล้วก็นะหลานลูกหมีด้วยนะครับผมนะ
สาธุ ครับ อืม ไม่พอ หลานลูก
นะ
หลานหลานลูกหมี
หลานลูกนี่
ฮะ
หลวงพี่แย้มมีผม
มีความสุขมากครับหลานครับขอบคุณมากครับ
ครับสาธุขอบคุณครับ
อ่ะคุณพ่อปัญญามาแล้ว
อ่ะคุณพ่อมาแล้วเดี๋ยวพ่ออวยพรวันเกิดให้กับน้องอ้อม
เรียนเชิญนะคะ
วันนี้ครับพ่อตรงนี้เลยครับพ่อ นี่
อวยพรทุกวันอยู่แล้วนะครับน้องอ้อมเป็นเด็กที่มุมานะ แล้วขอให้เจริญในหน้าที่การงานที่สำคัญ เป็นลูกกตัญญูนะลูก
อ่านะครับขอบคุณนะครับคุณพ่อขอบคุณพ่อปัญญาคุณแม่ดวงใจนะครับ
น่าจะมีความสนใจ
คุณแม่นะครับคุณแม่
แม่ไม่น่าจะกล้าออกมา
อ๋อคุณแม่ไม่ออกนะครับ
ทำไมอ่ะ
อ่าน้าโต้งครับน้าโต้งเอาเฮ้ย
ลงมามาแล้วมาแล้ว มาไหม มา
คู่นะครับ
ไปเพื่อนนะ
เป็นไง
พาเพื่อน
เดินไม่ไหวเหรอเอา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 เสน่ห์ไปรับ
มาสิมามาคู่กันเลยมา มาทั้งคู่เลยครับแม่เลยครับแม่เลยมาเรียกพวกเลยครับ มาแล้ว
เพราะเพื่อนของแก
ทำไม ทำไมไม่ขอญาติออกเอง
ตรงกลาง
อายไม่อาย
แม่อวยพรไปเยอะแล้ว
อาจารย์ครับมาเป็นกำลังใจให้ลูกไม่เป็นไรล่ะ อ่ะขอเชิญคุณแม่ครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะให้มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็รักษาความดีแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ รักพ่อกับแม่มากๆเนาะ
ขอบคุณมากครับ
แล้วพี่พรแม่พี่พร เฮ้ยอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้
เอาเนี่ย
เสียงมีพูดไหม ลิเกก็ไม่ได้เล่นเนี่ย
อวยพรอวยพรให้ลูก
ที่เคยความ ลูกของ ลูกแล้วก็
ดังๆหน่อยดังๆ
ดังๆเลย
ไม่เหมือนกับที่บ่นข้างหลัง
ขอให้ลูกนะคะไปให้ถึงฝั่งฝันที่ลูกหวังไว้และเป็นเด็กกตัญญูเป็นเด็กดีนะลูกนะคิดดีทำดีให้เจอแต่คนดีๆคนรักเมตตาตลอดไปลูกนะรักแม่เยอะนะลูก
อ้าวเอาแล้วพ่อครับ
เอา ความดีใจแล้วนั่นไงน้ำตาแห่งความดีใจมาแล้ว
อ่ะอาต้องอาต้อง
อยากข้าวพอได้ไหม
นี่นี่เห็นไหมของเล็กเหรอเดี๋ยวเทียนจะหมดนะ
อาต้องอวยพรหลานหน่อย
เดี๋ยว
อ่าเมื่อกี้
เอาเป่าก่อนเป่าก่อน
แม่และพี่พอแล้วช่วงนี้เชิญพ่อเฉลิมชัยครับ
ไม่ใช่ขอให้หลานเฮงๆรวยๆดังแล้วดังอีกมีชื่อมีเสียงความกตัญญูของหลานในวันนี้ให้นำพาความสุขไปสู่วันข้างหน้า ให้รวยให้รวยให้เฮง
อาก็ขอให้หลานดังดังดังอาจะได้เกาะหลานกินไปด้วย
สาธุ ครับ อ้าว Happy birthday to you
อ่าให้น้องอ้อมมีความสุขมากๆนะครับ
เทียนหมดพอดี
พูดพูด
อ่า
โอ้โห
ขอบคุณเพื่อนรักนักแสดงทุกท่านนะฮะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ในวันนี้
เดี๋ยวให้
พี่
มิสแกรนด์เขาได้อวยพรน้อง
อ่าอวยพรหน่อยเลยที่เมื่อกี้ที่ไปพรเพราะเทียนมันจะดับแล้วเอาให้พี่แกนหน่อย
ค่ะ ก็ เนประกายเพชรนะคะก็ Happy Birthday น้องสาวที่น่ารักนะคะน้องน่ารักมากเลยค่ะก็ติดต่อพี่เนทมาพี่เนทมางานวันเกิดไหมเนทก็คือไม่อิดออดเลยนะเนทก็พร้อมที่จะมาช่วยน้องนะเป็นกำลังใจให้กับน้องวันเกิดปีนี้นะคะเนทก็ขอให้น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆคิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วก็ขอให้มีคนรักน้องเยอะๆมีแฟนคลับ เอฟ ซี มาสนับสนุน support น้องเยอะๆน้องเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนน่ารักเป็นคนเก่งยังไงก็ฝาก support น้องอ้อมณัฐฐามณีนางเอก อะไรนะแก้มป่องนะคะด้วยนะคะ
น่ารักทั้งคู่
น่ารักน่ารัก
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะปังๆค่ะ
ครับขอบคุณน้องแหวนด้วยนะขอบคุณน้องเนทด้วยอ่ะใครฝากมาเนี่ย
อ่ะ วันนี้พี่รู้ว่าเป็นวันเกิดพี่แล้วกันเนาะพี่
เขาเรียกกูนะเรียกกูพี่เลย
รู้ว่าเป็นวันเกิดถ้าจะไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาก็จะจะใจดำเหมือนคนข้างๆ
เออ ครับฮะ
อันนี้เขาเรียกว่า
ครับ
เงิน ตัวก็ดำใจก็ดำอันนี้เขาเรียกว่าเงินมงคลนะครับให้เป็นของขวัญวันเกิดน้องอ้อม
ครับ
ครับครับ
ครับผม
หนึ่งหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
เออ
ครับ
หนึ่งพันบาทครับผู้ใหญ่ใจ
หนึ่งพันบาทนะลูกนะ
แล้วก็อันนี้ของใครครับฝากมา
แล้วก็ คนที่รับปากจะแสดงคืนนี้แต่
แล้วไม่มาฮะ
ฮะ
แต่ทิ้งนะครับแต่ฝากเขาฝากรางวัลมานะ
ฝากมาฝากมา
น้าโอ๋นพเก้านะครับตอนนี้อยู่โรงพยาบาลฝากมานะครับอ่า
ครับ
ไม่สบาย
มีความสุขมากนะลูกนะ
อันนี้ของน้องแหวน
น้องรวยร่ำรวยมีคนรักเมตตาเป็นนานๆนะคะ
อ่ะต่อไปของของน้าโต้งนะ
อ๋อผมเดี๋ยวไปให้ข้างหลังครับไม่ได้เตรียมออกมา
ค่ะก็น้องอ้อมนะคะรู้สึกดีใจมากๆนะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณนะคะหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะคะให้น้องอ้อมได้มาแสดงในงานวันเกิดทุกๆปีเลยนะคะปีนี้ก็ขอบพระคุณนะคะศิลปินลิเกทุกท่านนะคะเอ่อป้านะอา
อ่าขอบคุณ
<laughs> พี่น้องทุกคนนะคะที่มาช่วยเหลื นะคะ ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังด้วยนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะคะ แฟนคลับน้องอ้อมแฟนคลับอดิเทพฟ้ารุ่งนะคะ แฟนคลับศิลปินทุกท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจตั้งแต่ต้นรายการจนจบรายการนะคะ ขอบพระคุณครอบครัวของน้องอ้อมด้วยนะคะ ที่อยู่ support นะคะ ขอบคุณอาหารนะคะจากคุณแม่ขวัญนะคะขอบคุณวงดนตรีปี่พาทย์แล้วก็เครื่องเสียงเวทีในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่รักแล้วก็เมตตานะคะ ปีนี้สัญญาว่าจะไม่ร้องไห้ ขอให้อยู่รักกันแบบนี้ไปนานๆตลอดปีแล้วก็ตลอดไปอย่าเพิ่งทิ้งนักขาไปไหนนะคะ
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะฮะแล้วก็ให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ